ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับ2ตัวเน้นรูดนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับในงวดวันที่8นะครับกรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับตัวเลขแนวทางนะครับที่ผมได้มานะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องนะครับต้องผิดหวังนะครับเมื่อวานก็เข้าทั้ง2คู่นะครับ เมื่อวานตัวเด่นที่ได้มานะครับเน้นรูด4กับรูด9นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็เข้านะครับทั้ง2ตัวเด่นนะครับ สำหรับเด่น4เมื่อวานนะครับถ้ารูด4ก็เข้า41นะครับในรอบพิเศษนะครับรอบแรกเลยนะครับ สำหรับเด่น9นะครับเมื่อวานนะครับก็มาครับ89นะครับในรอบปกตินะครับแล้วก็มา93นะครับในรอบ VIP นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขแนวทางมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ ครับผมเลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับเน้นอยู่ที่1นะครับกับ7นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืมวิ่งลืมรูดเพื่อความชัวร์นะครับแม่นนะครับก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะครับ สำหรับเด่น1นะครับก็จะเจาะให้4คู่นะครับก็จะมี2 1นะครับ8 1นะครับ4 1นะครับแล้วก็5 1นะครับก็จะเจาะให้4คู่นะครับสำหรับสายเจาะนะครับ สำหรับเด่น7นะครับก็จะมี74นะครับ79นะครับ71นะครับแล้วก็72นะครับสำหรับเด่น7นะครับ สำหรับเบิ้ลวันนี้นะครับก็จะมี3คู่นะครับก็จะมี11นะครับ77แล้วก็33นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับก็จะมี021นะครับ ตัวเด่นนะครับ072นะครับ แล้วก็281นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวนะครับก็สามารถเอาไปชมได้นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ